สวยมาก
อ่า ขอดูหน่อย
เปิดเปิดเลยนะ
โดนเซอร์ไพรส์
ไหนมีคนบอกว่าจะไม่ไป
เครื่องเพชร
ใครบอก
มีคนบอกว่าจะไม่ไป
พี่จุดจุดจุด
ใช่พี่สาคู
คนนั้นแหละยิ่งตื่นเต้น
<laughs>
คนนั้นแหละยิ่งตื่นเต้นกว่า
จะไปเมาหน้าห้านไม่ได้นะ
ใส่ขึ้นเมื่องานบุญกฐินพอดีเลย
อันนี้ใส่ได้ไหม
ใส่พรุ่งนี้เหรอ
ใส่พรุ่งนี้เลย
อันนี้ก็ใส่ได้
เฮ็ดเป็นซื้อพ่อหมอเฮ็ดได้ยังไงอ่ะ
สั่งแบบดัด
สั่งเขาทำพิเศษ
ดัดเลย อ๋อ อุ๋งอิง
แม่มันทำเป็นรูปมือยิงได้ไหม
ฮะ
ทำเป็นรูปมือยิงได้ไหม
ทำเป็นรูปอุ๋งอิง
รูปรูปตัวอุ๋งอิงเลยเหรอ มัน
ไม่รู้สิ
เอาไหมล่ะ
อุ๊ย
จะลอง
เอาไหมล่ะวะจัน
จะลองจะลอง
เอา
มงกุฎเหรอเป็นรูป
เอาไหมล่ะ อลิสเอาไห
ทำเป็นชื่ออลิสไหมลูก
ครึ่งตัวเหรอ
มอลิสเอาไหม
ประตูโขง
ใส่ได้นะ
ฮะ ที่มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ประตูโขงนะอืม
โอ้ขนาดใส่แต่เสื้อก็ยังต้องเมื่อยเลยจ้ะ
ค่ะแม่ขอถ่ายรูป
อ่า อดิตหลบให้แม่มาถ่ายรูป
พี่สาคูไปรับให้วันนี้เลย
หืมมีคนใส่ใจเราด้วยอ่ะ ไปรับ
ตื่นเต้นกว่าแม่อีก
นอนกับบ่หลับ
นอนกับบอล
ได้จับแล้วเด้อยายเอ้ยจับแล้วยายเอ้ย
นี่พอนนกับแม่บีทำมาหากินใส่กันเนาะผู้หนึ่งไทยผู้หนึ่งกันค่ะ
พูนผู้หนึ่งไทยอยู่พุ่นน่ะ อยู่หน้าฮานมิกพุ่นน่ะ
ตัวนั้นไปไทยเป็นของ ยายเขาบ่ได้มานำจังดีเลยเข้าแล้ว
สวยมากเป็นชื่อน้องอุ๋งอิงเลยอ่ะแบบเลิศมาก
อลิสอยากได้ไหม สวย
ฮะ
ฮะ
ไปแกล้งพ่อนนท์อีกบ่
พุ่นน่ะพ่อนนท์อยู่พุ่น
พ่อนนท์
อลิสอกหักยังไม่หายเลย
น้องเป็นพระเอกเกาหลี
Check. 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 One. Check.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามทุ่มค่ะ <laughs>
สี่ สามสี่ เดี๋ยวนะวานวานถ่ายให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
เรียบร้อยค่ะ
สุดยอดในสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีอลังการมาก เป็นบุญตาว่าจะไม่เคยอยากเห็นได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งจักเที่ยเบิ่งแต่ในนั้นครับ
อุ๋งอิ๋งถ่ายกับน้องหน่อยลูก อันฟานถ่ายกับอุ๋งอิ๋งหน่อยค่ะ
เดี๋ยวทีละท่านนะจ๊ะแม่แม
มาเข้ามาเด็กเข้ามาเดี๋ยวไปถ่ายก่อน
่ ถ่ายเลยค่ะ พี่ถ่ายก่อนเลยก็ได้ค่ะ
เออถ่ายกันเออเนาะ
เดี๋ยวอย่าเหยียบสายไฟนะคะ อย่าเหยียบสายไฟนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไปลูก
ขอบคุณค่ะ
ใจกันแน่
ลงคลิปก่อน
เขามีใครนั่งได้ไหม
นั่งได้เลย
โอ้ย
เพราะเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อไว้
พ่อๆกับแอบนั่งคือกัน
Check
พ่อนั่ง
ทำเลดีได้
check
นั่ง
เนี่ย
check
กับพี่ง่ายกว่านี้ไม่ได้
check
เฮ้ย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 
กำปั้นต่อยแม่จนเจ็บเลยว่าเดี้ยงขาหนึ่งเลยแม่
Check check check.
กำลังต่อเอา
เลขที่ออก สามศูนย์แปดเก้า
แปดเก้าอ่ะจำได้พ่อม
ศูนย์แปดเก้าอ่ะ
คุณบอกแปดเก้าเด้
บ่มาเรียกแล้วก็ไปเรียกใหญ่เลยเสียละรวดอ่ะ
แปด เอาอันนี้มาตรงนี้
บอกเบอร์โทรเลย
ไอคิวนั่นบอก พี่เขาถือเลย แต่บอกแม่ว่าถูก
เอาเศร้าบอกอีพอละบอ
เขาแล้วบอกที่งวดจบเลย
ถูกเก้า
แต่พี่กี้เหรอ
แปดเก้า
จะทำแม่ถ่าย
แปดเก้า
พาไป
แปดเก้า
พาไปเอาไอแพดหน่อย พาไปเอาไอแพดหน่อย
แปดเก้า
หน่อย
แปดเก้า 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 แปดเก้า
เอาก็เลยลุ้นน้ำได้บัดนี้นี่ บ่ได้ บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังแต่ว่าก็เลยลุ้นนำ
Check.
เอา เน็ตข้าง
โอ้ย
หมุนติ้วอยู่
ตัวแรกศูนย์แล้วล่ะ
แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์
ฮะ ว่าแม่นศูนย์แล้วบ่
ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์ป่ะนะ
ศูนย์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 
อีเลีย
เออ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แห้ง ก็ถูกจ่อย อันนี้ไม่ได้ขำหนูไหม
สองห้ากับศูนย์ศูนย์
ว่าลาบอกถูกอยู่
เลขอิหยังมาออกศูนย์ศูนย์
ลาก็ศูนย์อยู่เห็นบ่นี่ศูนย์ศูนย์
เออ
ศูนย์เนี่ยพ่อนนท์แห้งเนี่ย
ใต้ใต้กูใต้
ตายเลย
สองห้าศูนย์ศูนย์ปาดปามนั่นบอกศูนย์ศูนย์นี่หรือวะแต่ว่าเราซื้อแปดแปด
เอา
แล้วบอกว่าศูนย์ศูนย์แต่ว่าใส่กันเป็นแปดแปดต้น สองห้าศูนย์ศูนย์
อ๋อจบคลิปแล้วนะจบพอดี
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละอยู่ดีมีแฮง
เพราะว่าตอนนี้ศูนย์ศูนย์หลาย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ
ถามศูนย์เด้อค่ะ
โอ้ยลูกก็พอลูก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ้อนอยากไปเอา iPad
พ่อ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ตีจนเจ็บอ่ะ
ตีไหนกิ้วตีแม่ตรงไหน
พ่อซื้อปลาสลามขึ้นหกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
ตีแม่ไหม
อย่าใส่เอาพอกันใช้ไล่สดตินะ
ให้หน่อย
ได้สูตรอันนั่นบอก
ได้สดทำบุญ
อืม
กฐินจ้ะ
ยังเกาะพ่อโจอันแต่งตัวคือลุงลุงเก่าเราเลยท่าน
อืม
<laughs>
มื้อนี้ขาใหญ่กว่าเก่าอีก
อืม
กางเกงไง
ได้เสียอีโป้ใหญ่
เออ
รอบรอบหน้าก็ให้เราใส่กระโปรงซะเด้อ
พร้อมหมดแล้ว อืม
มันไก่สิไล่ห่านกันแล้วบ่ กางเกงขาสูงใหญ่แฮง
ใส่ใส่กางเกงผ้าบานบาน
เออ มื้อนี้ขาใหญ่ไปกว่าเก่าอีก
ตีจ๋านะ
โอ้ยเพิ่นง้อกัน
อ่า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 
มีลิขสิทธิ์โอ้ยแม่เอาแก้วลูกชิ้นแม่วางไว้พุ่นน่ะ ไปเอาไว้ ก็ยังอยากนี่ล่ะซื้อมาแล้วก็บ่อยาก
ใช่ใช่อย่างนี้ใช่อย่างนี้